ปูถือมาเรื่อยบ่ค่ะ
แล้วก็ไม่ไปเรียกสูตรเนาะ
ได้จักงวดแล้วค่ะปู
มันสามงวดสี่งวดข้าเนี่ย
โอ้
หกแปดก็ ออกสี่สองออกแล้วก็เก้าหกก็ออกเก้าหกเก้าหกเก้าศูนย์สี่สอง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดพันก็ออก
ศูนย์เจ็ดก็ออกพวกนึงยังงวดนี้ล่ะ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทาง ของหลวงปู่นะครับเนาะครับหลวงปู่เข้ามาแล้วสี่งวด สามงวดนะครับงวดนี้งวดที่สี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของหลวงปู่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
การค่ะกราบนมัสการค่ะป
ครับ ปู่กราบนมัสการปู่ครับผม
ู
อ้าว ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมเด้อที่มามื้อนี้ก็บ่จักซื้อไปหรอกว่า
ครับผม
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะปู
เออมาเยี่ยมมายามหลวงพ่อก็อยู่ เอ่อหนองหาน
อืม
ค่ะ
เจ้าพ่อหนองหาน
อืม อยู่วัดป่าสายหนองหานเนาะครับ
คือ
อ่าเจ้าพ่อหนองหาน
ปูเขามาหลายงวดแล้วบ่ค่ะเลข
นะ
ของยินข่าวว่าเลขเขาหลายงวด
ก็เคยบอกมาถือสู้งวดอยู่ดอกแต่มาแล้วสามงวดสี่งวดแล้วงวดนี้ก็งวดที่สี่แล้ว
ค่ะ
ถ้าจำบ่ผิดอ่ะ
ค่ะ
มันก็เข้าทุกงวดแต่ว่าจะเป็นยังไงบ่รู้เนาะแต่ว่ามันเข้ามาทุกงวด วันนี้ก็รู้สึกว่ามาเยี่ยมมายามก็ดีแล้วเพราะได้ไปปวดญาติปวดโยมทางอื่นที่เขามี
ครับ
ถ้าเขาหากมีดวงวาสนาดวงชะตาดีเขาก็จะถูกกับเราเนาะ
บอกญาติโยมจนรวย
เออ เออแต่หลวงพ่อไม่ซื้อไม่อะไร
ครับ
เออไม่มีเงินก็ช่างแต่ว่าไม่ซื้อแต่บอกโยมถูกถ้า บอกโยม
พอได้มาเฮ็ดบุญน้ำเนาะค่ะ
แต่ออกบุญถ้าถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมหลวงพ่อมาทำบุญด้วยมีหยังก็มาทำบุญทำทานมาเยี่ยมมายามก็ดีเห็นใจ เห็นก็ดีก็ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีหรอก ฝันฝันว่า เขา ไล่ไล่สู้เขา
อืม อืม
เนี่ยฝันหนึ่งฝันตอนรุ่นกับฝันว่าเด็กน้อยตีกลอง ตีอยู่สามคน
อืม
ตีกลองอยู่ในบ้าน
อืม
ต่ำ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 ป้าเพิ่นเด็กน้อยตีกลองนั่นเด้อ เอองวดนี้มันฝันไปชุดทิพย์ตัวแดนโซ่พวกเลยว่าปากคือ
อืม
งวดก้อนกับกับฝันอยู่แต่มันออก แต่งวดนี้ก็จังไดฝันว่าเขาน้ำไหล
อืม
ครับผม
เขาที่
จ้ะแต่
เอาหลายคนดูมาเอาหลวงพ่อ
แสดงว่าปูเสี่ยงเลขไว้แล้ว
บอกบ่ได้เสียงนั่นธรรมดาให้ว่าอธิษฐานธรรมดานี่นะขอให้ฝันก็ฝัน
อืม
เออคืนต่อไปนั่นพลากไปนั่นก็ฝันให้หลวงพ่อหลวงปู่
อืม
หลวงปู่เพิ่นนั่นที่มาสั่งวัดอยู่บ้าน หลวงพ่อเกิด
อืม
เพิ่นก็มาก็บอกกันคุยกันธรรมดาพระเรียนหลายหลายสันเขาน้องเพิ่น นะฝันขึ้นขึ้นต่อไปหั่น มันขึ้นกับฝันที่บอกให้ฟังนี่แหละ เรื่องวันนี้มันก็มี เลขสูตรที่เก้าน่ะ
อืมเอาเลขสูตรเขียนเลขสูตร
เลขเลขเลขสูตรนั่นแหละเขียนเอาหรือบอก
เขียนเขียนเอาเลยครับปู่ปู่เขียนเลยครับ
นั่นแหละเลขสูตรมันก็เป็นเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้เหมือนกันเหมือนกันแหละ
ครับปู่ ปู่เขียนให้ดูหน่อยครับผม
อืม
เหมือนกันละ มันก็เป็นแปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า อืม
จับคู่ใส่กันบ่ค่ะ
อืมนะเข้าใจนะ
หืม
อืมค่ะ
ไม่เข้าใจครับ
ค่ะ
<laughs> เนี่ย
ค่ะ
ปู่ปู่อธิบายให้ชัดๆหน่อยครับผม
อืม อืม
ปูจับคู่ออกมาค่ะวันนี้
แปด เก้า
โอ้
หนึ่ง สอง สี่ห้า อืมจับคู่มันก็จะสิแล้วเนี่ย มาสิแล้วเนี่ย นี่
จับคู่กัน
นี่แหละ
อืม เป็นหนึ่งแปดเป็นหนึ่งห้า
อืม เปิด นี่แหละ อืม
ปู่ปู่เขียนแยกออกมาได้ไหมครับ
นี่ละ นะ ตัวนี้มันจะลงมางี้นี่ก็ไปงี้นี่ก็มานี่สั่นละ
ปูจับ
ครับปู่ปู่
อืม
แต่อยู่ในนี่แหละงวดก่อนมันก็อยู่นี่
เขียนแยก ครับ
งวด งวดก่อนนั่น
อืม
เอางวดก่อนปะ
ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้แหละครับปู่
เอางวดนี้แหละค่ะปู
ปู่ปู่เขียนเป็นตัวออกมาได้ไหมครับผม
จับคู่ออกมา
เออจับคู่จับคู่มาให้หน่อยครับ
จับคู่เลยปู
อืม
โอ้ยจับคู่มันก็หลายตัวว่าเอาหลายละ
อ่ะลอง
เอา
นี่ละ
ลองลองจับดูครับปู่
นี่
เอาตัวปูปูเน้นๆก็ได้ค่ะ
นี่นะ นี่ละ
หนึ่งห้า
หนึ่งแปด
ลงมานี่ มีเก้าคนหนึ่งแปด นี่ ถ้าจะเอาอีกก็ได้อยู่แต่ว่าเอาให้ที่นี่ก่อน
อืมจับใส่สองคู่
เอาสองคู่
ตัวมักบ่ค่ะ
อืม
อืม อันนี้ก็
ปู่ปู่จับมาหมดก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ค่อยวงก็ได้ครับผม
หนึ่งเก้านี่เด้ปู
อันนี้ก็ลอง
ครับ
หนึ่งเก้าได้บ่นี่
เก้าสี่
อืม
หนึ่งเก้าจั่งสิได้บ่
แล้วก็
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว จับอีกก็ได้นะ
อ่า
อืม
อืม
สี่หนึ่ง
อืม
สี่ห้ามีไหมปู่
สี่ห้า
เอา
บ่บ่แม่
อืม
สิบห้าสิบแปดเก้าสี่สิบเก้าสี่หนึ่ง
อืมแต่ว่าปูเน้นหนึ่งหากับหนึ่งแปด
เออ
อืม
อยู่นี่แหละเลขมันอยู่ในหลักนี่เลย
อืมแต่ว่าคัน เอฟ ซี มักตัวใดก็เอาตัวนั้น
เออล็อกตัวนี้เอาตัวนั้นแต่ว่าเลขมันอยู่ในบนล่างนะ
ครับบนล่าง
บนล่างเนี่ยเขียนนี่นะบนนะ
บนล่าง
บนล่าง
อืมเป็นสูตรบนล่างของปู
นะ สูตร
เป็นเลขสูตรคำนวณ เอฟ ซี จับจับตัวใดก็ได้บ่ค่ะ
สูตรเลขเลย
เข้ามาแล้ว
หันหัน
งวดนี้
งวดนี้งวดที่
มาทางสีนะ
อ่า
สี่
คะปู
นะ
นะครับปู่
ปูหันมาทางสีนะคะ
อ่ะ นี่ขายออกมานี่แต่ว่าจะเอาไงก็เอา
อืม
ให้ให้แต่ว่ามีสองตัวนี่แต่น้องนี่ก็ธรรมดาอาจจะออกนี่แหละ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นเลขสูตรปู่
เลข อ่าสอนมันก็ซี่บอกเลยเห็นว่า เนี่ยหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เด้สิบห้านี่เด้เก้าสี่นี่เด้ไม่ใช่สี่หนึ่งนี่เด้
ครับ
อืมสูตรของปูนี่มีอยู่สามคู่
อืม อ่า
แต่ว่าหั่งเอาได้เบิดอืมเออแต่แล้วแต่
อืม
เอ ซีสิจับใส่ก็มีแค่สาม
อืม
เดี๋ยวก่อน
คู่แค่นี้สูตรปู
ข้างข้างก้อนบ่ได้เขียนให้เล่าศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขียนแต่ตัวอื่น <laughs> แต่ว่าบ่อยากกัน
<laughs>
บ่อยากเขียนให้นะให้ให้เบิ่งเอา
อืม ครับ ให้เบิ่งเอา
อันนี้เขียน
ครับ
อืมอืม
ให้ซื้อดิ
ปู
ครับ
เขียนให้ซื้อ
หันทางไหนนะคะ
อืม
ก็คือไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมครับปู่
มันก็มา สามงวดสี่งวดนี่แหละมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
มันก็มันก็ไม่พลาดเนาะธรรมดา
ครับ
ครับ
อาจจะงวดนี้ไม่ออกงวดหน้าออกสิก็ได้แต่ว่ามันก็ติดต่อไปเรื่อยๆแหละ
มันก็ จับมาเป็นสองหาก็ได้
อืม
แต่หลวงพ่อก็ชอบตัวนี้แหละ
จับคู่เอา
มากที่สุด ตัวนี้มากที่สุดนี่
อืมตัวนี้มากที่สุด
สิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ตัวนี้ก็
อืมสิบห้าสิบเอ็ด
อืม
ลอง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 
อืมอืม อืม
เนี่ยสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ นี่ตัวนี้
สิบห้าห้าสิบเอ็ด
อืม
เดี๋ยวดูถ้าสามตัวนะจะบอกเดี๋ยว
เอาปากกาให้ปู่หน่อย เอาเอาปากกาให้ปู่หน่อย
เอาสามตัวให้ดู
อ่ะครับ
นี่
อันนี้สามตัวนะครับปู่
นี่
สองห้าหนึ่ง
พอ
สองห้าหนึ่ง
อืม
อ
อ
สามืตัวนี่มีเท่า
ม
ืม
นี้
อืม
แน่นอนเลยนี่รู้
<laughs> เอาของผมมันมีสามตัวของผม
สองห้าหนึ่งนะปู่เนาะ
เออ
อ่า
ส่วนส่วนเลขความฝันปู่
ถ้าจะเป็นลอตเตอรี่
โอ้ย
อ๋อ
เหยียบหมา
อาจอาจจะเป็นลอตเตอรี่ก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้นี่เธอไป
อุ้ยเจ้าก็ได้
เออ
นี่แหละตัวสำคัญนี่มันก็เอาตัวนี้ไปสองห้าหนึ่งเนี่ย
เออ สำคัญอืม อืม
เนี่ย นี่ให้สามตัวเลยนี่เด่นตัวนี้แหละเด่นสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่น้องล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 องหรือจะออกตัวรองก็ได้แต่ว่าเด่นตัวเดียว
ครับ
อืม
น้องนั่นจะลองลองไม่รู้แต่หลวงพ่อ
อืม
อืม
ก็ไม่นั่น
เออ
มันก็บอกไม่ถูกเนาะ
ครับ
หลวงพ่อ
คือคืองวดก่อนก็ไม่ได้บอกว่าศูนย์เจ็ด
ครับ ครับอืม
แต่มัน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 เจ็ดอยู่นี่ศูนย์อยู่นี่
ครับ
งวดก่อน
ครับ
มันเลยออกศูนย์เจ็ด
อืมแม่นปูแม่น
แต่ว่าให้ให้เป็นตัวอื่น
อืม
ให้ให้ตัวอื่นงวดก่อนนั่นก็เป็นเจ็ดอะไรเจ็ดสามเจ็ดอยู่นี่สามอยู่นี่แล้วให้เจ็ดสามสามเจ็ดอยู่นี่
ครับ
ครับ
มันเจ็ดศูนย์ไม่ได้เอาเอาไปตรงทางอื่นอันนี้เอาเอาเอาหมดเลยลงมานี่
อืม
ตัวนี้ อ่าตัวนี้มาสิมันมันเลขมันชอบออก เสียง
เออ
ไม่ใช่ตรงเข้าใจปะ
เออ
ไม่ไม่ตรงมันออกเสียงเกิดบางเสียมาเสีย
แท้ปู่
อืม
ลงมาสี่ไปสี่คำกันคำไม่สี่คำไม่เสีย มันออกเสียง
อืมเลขปู่ส่วนมากจะออกเฉลียง
เสียง
เป็นแปดสองอย่างเงี้ยโอกาสมาไหมครับปู่
ก็มีเหมือนกันแหละแต่คนชอบแต่มันออกมันไม่ออกตรงนะ
ครับ
เข้าใจปะ
อืม
มันไม่ออกตรงเขาเขาเข้าใจเองเนี่ยตรงนี้ออกมันออกขึ้นไปขึ้นมากลับลงมาเสีย
ก็เหมือนเอาสรุปก็คือเลขหกตัวเนี่ย เอฟซี
อ่า
ไปจับใส่กันเอานะครับถ้าถ้าชอบนะครับเนาะ
อ่า
ครับปู
แต่แต่แต่หลวง
ครับ
เดี๋ยวได้ค่ะปูหันมาทางนี้นะคะ
พ่อ แต่หลวงพ่อทำตัดตัดให้แล้วก็เหลือเหลือเหลือตัวนี้แหละตัดตัด
ครับ ที่เน้น
แต่ไม่จะจะออกหรือออกไม่รู้แต่ว่าตัดออกมาก็ได้ตัวนี้แหละ
หนึ่งห้า
อืม
จับคู่เอาเนาะ
หนึ่งแปด
อ่า
คะเนาะ
ตัวนี้สำคัญนอกนั้นก็ลองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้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 ตัวนี้แต่หลวงพ่อชอบตัวนี้
อ
อืมตัวที่ชือบ
ม
พอ
อ่าพ่อ
ขอยุติ ขอให้โชคให้ลาภร่ำรวยเจริญทุกคนถ้าร่ำรวยก็อย่าลืมหลวงพ่อมีอะไรก็มาทำบุญกับหลวงพ่อไม่มีอะไรหรอกพระสงฆ์ ทำบุญอย่างเดียวแล้วแต่ญาติโยม
ครับผม
<laughs> เนาะเอาขอเจริญพรเด้อ
ครับผม
งวดนี้งวดที่สี่นะครับปู่เนาะ
โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
สาธุครับ
อีทางเมร่ำรวย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางครับของหลวงปู่นะครับเนาะ ครับแนวทางเลขสูตรนะครับแล้วก็ส่วนเลขความฝันปู่บอกว่า เลขสูตรเข้าแล้วนะฮะไม่ไม่ต้องตีเลขความฝันแล้วคือเอาแค่เลขสูตรปู่ก็พอนะครับงวดนี้งวดที่สี่ บอกจนเขารวยกันทั้งหมู่บ้านนะครับเนาะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับฝากพิจารณาดูนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่ก็แคปหน้าจอไว้นะฮะเลขหกตัวนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องอยากชอบแบบไหนก็ลองไปตัด ไปซื้อดูไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อจะเป็นตัวเลขที่พ่อแม่พี่น้องชอบนะครับเนาะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ